สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่าเลย วันนี้ก็พบกันในทุกๆวันนะครับ กับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปของเราในทุกๆวันเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผม ถ้าวันไหนหยุดก็จะลงโพสต์ชุมชนบอกนะครับล่วงหน้าเลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์นะครับเบอร์โทรของเราที่มุมขวามือหน้าจอได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องนะครับจัดส่งไปรษณีย์ไทยนะครับจัดส่งฟรีแต่บริการเสริมเก็บเงินปลายทางขอเพิ่มองค์ละยี่สิบบาทแต่แนะนำให้โอนนะครับพี่ๆเพราะว่าปลายทางจะต้องมีเวลารับของรับสายเจ้าหน้าที่ตลอดนะครับผมรับรองได้ ของแน่นอนนะครับโอนจะรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากกว่านะครับพี่ๆวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี เลยที่ห้ามพลาดรับชมวันนี้นะครับเพราะว่ามีของดีทีเด็ดหลายชิ้นนะครับผมแล้วก็พระชุดหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นหายากแล้วก็เนื้อพิเศษนะครับผมวันนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับมารับชมเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเริ่มต้นด้วยองค์แรกนี่สวยเลยเลื่อมพลาสติกวินเทจโบราณเป็นรูปถ่ายเก่าพระพุทธชินราชหลังพระพุทธ หลังหลวงพ่อเพชรนะพี่ๆโอ้โหอันนี้จะเป็นเลื่อมเก่าสองสี่น่าจะเจ็ดกว่าแปดกว่านะพี่ๆนี่เลื่อมเก่าโบราณเลยแล้วก็เป็นรูปทรงข้าวหลามตัดอันนี้ก็เป็นรูปรุ่นนิยมเลยพี่ๆนี่หลังจะเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพระพุทธชินราชโอ้โหแล้วคิดดูสองสี่กว่าปลุกเสกเกจิยุคนั้นไม่ต้องพูดถึงนะพี่ๆเข้มขลังมากๆและรูปสวยแชมป์เลยพี่ๆนี่กรอบเก่าจริงไม่ได้มาแต่งเติมนะครับนี่รูปดูง่ายชัดเจนนะครับโอ้ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับนี่สวยแชมป์เลยนี่ถือว่าเป็นรูปที่น่าเก็บมากๆเลยนะครับหายากแล้วก็องค์นี้ดูง่ายรับประกันให้เลยนะครับผมสบายใจกันได้นะครับเช่าไว้เก็บไปได้เลยแล้วก็เป็นสินทรัพย์ภายในอนาคตได้ด้วยแล้วก็ไว้คุ้มครองได้ด้วยนะครับพี่ๆเป็นสิริมงคลนะครับผมองค์ต่อไปรูปหล่อหลวงพ่อเคนรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับเขาจะมีปั๊มกระหล่อโบราณอันนี้หล่อโบราณพี่ๆนี่องค์นี้แชมป์เลยผิวพายเงินทองเหลืองเดิมๆหน้าตาหล่อติดคมชัดตามซอกนะครับปรากฏผิวยาขัดยาแดงเดิมๆนะครับผมนี่วัดเขาโคอีโต้นะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่ดูง่ายองค์นี้หล่อเรียบร้อยนะพี่ๆหล่อเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับผมนี่ท่านใดชอบก็อันนี้ก็อันนี้ขอ หนึ่งพัน นะพี่เล่นกันเกินแน่นอนลองหาข้อมูลกันดูและถือว่าเป็น รูปหล่อที่น่าเก็บจริงๆนะพี่ๆสภาพสวยๆแบบนี้ขี้เบ้าการหล่อนะครับผิวภายเงินอย่างเงี้ยเดิมแล้วก็หน้าตาหล่อเรียบร้อยคมชัดนะครับดูง่ายนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมน่าเก็บมากๆองค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแบนวัดเดิมบางนะครับผมนี่น่าเก็บพิธีเดียวกับหลวงพ่อกวยอยู่หลวงพ่อจวนโอ้โหปลุกเสกพิธีใหญ่องค์นี้ถือว่าแชมป์เลยจมูกแดงนิดนึงนะครับจมูกแดงเขาก็แบบเดิมอยู่แล้วนะเพราะส่วนมากเพราะเป็นจุดนูนสูงนะครับพี่นี่สวยมากๆพิธีใหญ่นะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อกวยโอ้โหน่าเก็บมากๆนะครับแล้วก็เกจิอีกมากมายนี่สวยแชมป์เลยพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นนิยมเลยปีหนึ่งกว่าหลวงพ่อแบนวัดเดิมบางนะครับสุพรรณนะครับผมถือว่าเป็นเหรียญที่สร้าง เจตนาดีมากๆน่าจะสร้างโบสถ์หรือสร้างอะไรนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้ก็เป็นรูปหล่ออันนี้เขาว่าเป็นปี สองพันห้าร้อย เลยนะพี่ๆนี่รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโสธรอันนี้ก็ดูง่ายนี่น่าเก็บมากๆอันนี้ก็อันนี้ขอเจ็ดร้อยพอพี่ๆนี่นี่น่ารักมากๆเลยนะครับอุดกิ่งด้วยแล้วก็โอ้โหเดิมๆดีนะครับพี่ๆนี่เดิมๆดีสวยดูง่ายชัดเจนนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อย นะครับผมเนี่ยปีอุดกิ่งนะครับเป็นพระพุทธโสธรปั๊มนะครับนี่สวยมากๆนะครับมีฝุ่นๆหิ่งๆเลยอันนี้ก็หายากน่าจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปังนะครับนี่เกจิเมืองสุพรรณนะพี่รูปหล่อปั๊มสวยเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันอันนี้ก็หลักร้อยปลายๆนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับผมท่านใดชอบก็โอ้โหองค์นี้ถือว่าสวยมากๆเลยนี่พี่ๆนี่หล่อเดิมมากๆเลยนะครับนี่ ไม่ได้ใช้เลยผิวพรรณวันนะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับหลวงหลวงพ่อปังนะครับเกจิทางสุพรรณบุรีนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมองค์ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีเอาห้าร้อยพอพี่ๆนี่อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญน่าเก็บพิธีใหญ่นะครับปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง อันนี้โอ้โหดูง่ายชัดเจนดีนะครับนี่เอาห้าร้อยพอนะครับน่ารักมากๆเลยและนี้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นพระพุทธโสธรเขาเรียกว่าพระหางหมากแชมป์เลยทั้งคู่เลยนี่หน้าตาแบบโอ้โหเด้งๆผิวคราบแป้งเดิมๆนะครับนี่ถือว่าเป็นน่าเก็บมากๆพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับสวยชมชัดดูง่ายชัดเจนนะครับผมนี่ สวยแชมป์เลยหน้าตาจมูกปากคือแบบโอ้โหงดงามมากๆนะครับองค์สององค์นี้ถือว่าท่านใดพลาดถือว่าไอ้นั่นเลยอันนี้ก็หลักพันต้นๆนะครับหลักพันเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับนี่เป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับแล้วองค์ต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับปกติเราจะได้พระอาจารย์สำราญวันนี้ได้เป็นพิมพ์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าออกปี สองพันห้าร้อยแปด ปลุกเสกโดย พระอาจารย์สำราญนะครับแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ปลุกเสกแล้วก็โอ้โหเกจิเยอะน่าจะเป็นพวกหลวงพ่อสุดวัดหางน้ำสาครพวกอะไรนะพี่ๆนี่ดูง่ายอันนี้ก็อันนี้อันนี้เอาหกร้อยเป็นพิมพ์หลวงปู่สุขถือว่าหายากและสวยเลยพี่ๆหน้าตาแบบโอ้โหเด้งๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่สุขนะครับ องค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงพี่ๆอันนี้เอาห้าร้อยเป็นเตารีดใหญ่นิยมนะนี่สวยมากๆเป็นเหรียญเตารีดใหญ่เนื้อฝาบาทกระไหลทองแชมป์แชมป์เลยนะครับเอาห้าร้อยบาทพอนะครับผมและอันนี้อันนี้น่าจะเป็นเกจิทาง ชัยนาทนะพี่น่าจะเป็นหลวงพ่อ วัดอู่ตะเภาหลวงพ่ออะไรนะครับฝากแนะนำด้วยผมลืมนะครับอันนี้เอาห้าร้อยพอหลังจานปากกาเก่านะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมแล้วก็ตรงต่อไปเลยเป็น เสือหลวงพ่อเพี้ยนเอาสามร้อยห้าสิบพอราคานี้ถือว่าเบามากเสือกฐินสี่เก้าซองเดิมรุ่นนิยมเลยพี่ๆนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินเขาเรียกว่าเสือสี่เก้ารุ่นประสบการณ์แล้วก็ลูกอมเสือลูกอมเสือได้สามร้อยห้าสิบเลยนะพี่ๆเลื่อมเก่าเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นรุ่นประสบการณ์เลยมีพี่ๆสั่งกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับลูกอมเสือหลวงพ่อเพี้ยนวันนี้ได้มาหนึ่งองค์นะครับรมดำแบบแชมป์ๆกันเลยนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางกันห้ามพลาดเลยนะครับและอันนี้เป็นพระตะกั่วหล่อเก่าพี่ๆอันนี้เอาห้าร้อยพอเก่าจริงเลยนะผิวประหลอดแต่ว่าพระเขาไม่ได้ใช้นะพี่นี่เป็นพระตะกั่วหล่อเก่าๆนะครับเอาห้าร้อยบาทท่านใดรู้ก็ฝากคอมเมนต์ทักทายบอกกันได้นะหรือท่านใด สนใจมีมุมมีทางนะครับในศิลปะสวยเข้มขลังเก่าจริง แล้วองค์ต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเพี้ยนเตารีดเนื้อเงินพี่ๆรุ่น เมตตาบารมีสมัยก่อนนะครับเรามีโอกาสนะครับได้มาเยอะมากๆแต่จะมีโอกาสได้แค่เนื้อทองอ่าเป็นทองเหลืองพวกอะไรนะอันนี้อันนี้ปีนี่น่าเก็บมากๆนะครับเป็นเหรียญเมตตาบารมีเตารีดซองเดิมซีนเดิมซีนเดิมกล่องเดิมนะครับ สวยมากๆเลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนอันนี้ก็ อ่าอันนี้เอาแค่เอาเอาพันสองนะพี่แค่ค่าเนื้อเงินก็ออกจากวัดก็จะไม่ได้แล้วนะปีห้าสี่นี่ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับสวยเลยพี่ๆท่านใดมีมุมมีทางนะครับเนื้อเงินแท้หนักอึกเลยและหล่อปั๊มได้งดงามเหมือนตัวท่านจริงๆนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะ พันสองร้อย บาทนะครับผมองค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญเจริญยศพี่ๆอันนี้รุ่นนิยมเลยเจริญยศไตรมาสสี่เก้าพี่ๆอ่าพระครูวิมล นะครับผมแล้วก็นี่สวยมากๆเป็นเหรียญเงินลงยากล่องเดิมซองเดิมนี่แชมป์เลยพี่ๆอยู่ในซองเดิมๆนะครับถือว่าเป็นรุ่นนิยมเลยและได้ลงยาฟ้านะครับโหหายากมากๆนี่อันนี้ก็พันกว่าบาทนะพี่ๆน่าเก็บมากๆเป็นเนื้อเงินมีหมายเลขโหยหมายเลขเจ็ดสี่แปดนะครับพี่ๆสวยมากๆเลยนะครับนี่เนื้อเงินลงยาหายากซองเดิมด้วยท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับพันกว่าบาทพันกว่าบาทนะพี่ๆนี่ แล้วก็สิงห์สิงห์มงคลมหาบารมีอันนี้เป็นเนื้อเงินสามกษัตริย์อันนี้พบเจอน้อยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดอันนี้หายากอันนี้แบบโอ้โหนานๆจะได้มามีโอกาสครั้งสองครั้งเองนะพี่ๆสมัยก่อนตอนลง YouTube ใหม่ๆนี่ได้มาสวยมากๆเป็นสิ่งเนื้อเงินสามกษัตริย์อันนี้ก็พันกว่าบาทท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับศิลปะแบบโอ้โหสวยและเป็นสิงห์คชสิงห์นะครับยอดประสบการณ์เลยมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับพี่ๆนี่ท่านใดชอบสายนี้โอ้โหถือว่าวันนี้ถือว่าเป็นของหายากนะครับเป็น rare item เลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อนี่พี่ๆเป็นมงคล แปดเจ็ด หลวงพ่อเพี้ยนปีสี่เจ็ด ปีสี่เจ็ดนี่เขาจะออกพระเครื่องที่เป็นรุ่นนิยมมากๆนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณพี่ๆซองเดิมนี่หายากมากๆเอานี้เอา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 ห้าร้อยบาทพอนี่พี่ๆหล่อโบราณหลวงพ่อเพี้ยนสวยมากๆเลยนะครับผมอ่ามงคลสี่มงคลแปดเจ็ดนะครับปี ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่สวยพร้อมกล่องนะนี่น่าเก็บห้าร้อยบาทและนี่หล่อโบราณหลวงพ่อเพี้ยนขี้แป้งเดิมๆน้ำทองเป็นหล่อทองระฆังนะพี่นี่น่าเก็บปีสองพันหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับรุ่นนิยมเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็วันนี้ได้แต่หลวงพ่อเพี้ยนที่รุ่นหายากนะพี่ๆห้ามพลาดรับชมเลยขี้แป้งการหล่อคือแบบเดิมๆเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนิดนึงนะครับนี่นี่สวยไหมพี่ๆนี่ทองระฆังแบบน้ำทองพายเงินระฆังแบบโอ้โหเดิมๆมีโค้ดมีหมายเลขชัดเจนนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลวงพ่อเพี้ยนหล่อโบราณอันนี้หายากมากๆมาพร้อมกล่ององค์สุดท้ายของเราก็เป็นวัตถุมงคลไตรมาสห้าสองนะครับเป็นรูปหล่อรูปหล่อขี่เสือนั่งเสือนะพี่โอ้อันนี้อันนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอนะพี่พบเจอน้อยเหมือนกันอันนี้ก็เอาห้าร้อยบาทพอแล้วกันนี่เข้มขังเนื้อทองแดงนะครับจะมีอุดอุดเหรียญเสืออุดตะกรุดนะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยสภาพสวยๆเลยนะครับมีหมายเลขตรงนี้ด้วยนะนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็วันนี้ถือว่าน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมแล้ววันนี้องค์ต่อไปเลยองค์สุดท้ายของเราเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อโสธรว่าปีก่อน สองพันห้าร้อย นะพี่ๆเป็นแผ่นปั๊มภาษาจีนนะพี่ๆอันนี้ก็ราคาเบาๆนะครับและที่สำคัญเข่าขีดนิยมนะมีเข่าขีดแปะทองเดิมๆนะครับผมนี่อันนี้เอาแค่เอาเอา เอาห้าร้อยพอลดไม่ได้แล้วนะพี่ๆเล่นกันเป็นพันนะวันนี้อยากแบ่งปันเฉยๆนะครับสวยๆแบ่งกันไปบูชาเป็นสิริมงคลกันนะครับองค์ต่อไปก็อ่าวันนี้จบแล้วครับหมดแล้วครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับพี่ๆที่สนับสนุนแล้วก็มารับชมนะครับมาคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านจริงๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆฝากรับชมเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับยังไงก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับจะลงคลิปทุกหนึ่งทุ่มของทุกๆวันนะครับแล้วก็คลิปสั้นนะครับหกโมงเย็นก็ ฝากกันด้วยนะครับขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณครับ